สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูชมพู่เหมือนเดิมนะคะ เด็กๆจำกันได้ไหมคะ สัปดาห์ที่แล้วเด็กๆเรียนเรื่องพยัญชนะไทยแบ่งเป็นอักษรสามหมู่นะคะ คุณครูสอนอักษรกลางไปแล้ว และอักษร สูงไปแล้ว แล้วสัปดาห์นี้คุณครูจะมาสอนอักษรต่ำเดี่ยวให้นักเรียนนะคะ แต่ก่อนอื่นเด็กๆ มาทบทวนอักษรกลางกับคุณครูชมพู่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว มาอ่านตามคุณครูชมพู่กันเลยนะคะ อักษรกลางนะคะ มีทั้งหมดเก้าตัว เด็กๆมาพูดพร้อมคุณครูชมพู่เลยนะคะ ไก่ก็คือกอไก่ จิกก็คือจอจาน เด็กก็คือดอเด็ก ตายก็คือตอเต่า เด็กก็คือดอชดา ตายก็คือตอปะตัก บนก็คือบอใบไม้ ปากก็คือปอปา โอ่งก็คือออ่าง เด็กๆพูดหลักการจำพร้อมคุณครูชมพู่อีกรอบนึงนะคะ ไก่ จิก เด็ก ตาย เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง อ่ะ เด็กๆจำกันได้แล้วนะคะ คุณครูชมพู่จะมาทบทวนอักษรสูงกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนอักษรต่ำกันนะลูก อักษรสูงมีสิบเอ็ดตัว อ่านพร้อมคุณครูชมพู่กันเลยนะคะ ผีก็คือผอผึ้ง ฟาก็คือฝอฝา ถุงก็คือถอถุงและถอฐาน ข้าวก็คือขอไข่และขอขวด สารก็คือสอเสือ สอฤษี สอสลา ให้ก็คือหอหีบ ฉันก็คือฉอชิง เด็กๆมาอ่านหลักการจำอักษรสูงพร้อมคุณครูไปเลยนะคะ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน มาอ่านตัวอักษรต่ำคู่พร้อมคุณครูชมพู่นะคะ อักษรต่ำคู่มีสิบสี่ตัว พ่อก็คือพอพาน พอสำเภา ค้าก็คือคอควาย คอคน คอระฆัง ฟันก็คือฟอฟัน ทองก็คือทอทหาร ทอทง ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ซื้อก็คือซอโซ่ ช้างก็คือชอช้าง ชอกระเชอ ห่อก็คือฮอนกฮูก เด็กๆมาทบทวนหลักการจำอักษรต่ำคู่กับคุณครูอีกรอบนึงนะคะ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ อ่ะ เมื่อนักเรียนทบทวนหมดแล้วนะคะ เหลืออักษรต่ำเดี่ยว วันนี้คุณครูชมพู่จะมาสอนอักษรต่ำเดี่ยวให้นักเรียนฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ่าเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนนะคะเพิ่มเติมอักษรต่ำเดี่ยวอักษรต่ำเดี่ยวนะคะมีทั้งหมดสิบตัวเด็กๆพร้อมหรือยังลูกถ้าพร้อมแล้วมาดูอักษรต่ำเดี่ยวกับคุณครูชมพู่เลยค่ะ อักษรต่ำเดี่ยว มีสิบตัว มีงองูก็คืององูใหญ่ก็คือยอหญิง นอนก็คือนอหนูอยู่ก็คือยอยักษ์ นะก็คือนอเนน ริมก็คือรอเรือ วัดก็คือวอแหวน โมก็คือมอม้า ลิก็คือรอจุราโรคก็คือลอลิงอ่ะเด็กๆนะคะ หลักการจำของคุณครูชมพู่ก็คืองูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลิโลกอ่ะเด็กๆพูดพร้อมคุณครูชมพู่อีกหนึ่งรอบนะคะ งูใหญ่นอนอยู่นะริมวัดโมลิโลกนี่คือหลักการจำนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหลักการจำเด็กๆต้องจำให้ขึ้นใจแล้วเด็กๆก็จะทราบว่าในหลักการจำของครูจะมีอักษรอยู่ทั้งหมดสิบตัวเด็กๆเมื่อเด็กๆจำได้แล้วคุณครูจะมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำกันนะคะ คุณครูชมพู่นะคะมีชิ้นงานมาฝากนักเรียนอีกแล้วนะคะให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมกับคุณครูไปพร้อมๆกันนะคะ ก่อนอื่นคุณครูก็จะแนะนำอุปกรณ์นะคะให้กับนักเรียน อุปกรณ์ที่หนึ่งเหมือนเดิมคุณครูชมพู่บอกแล้วนะให้เด็กๆเก็บฝารวบรวมไว้วันนี้คุณครูชมพู่จะมาใช้ฝานะคะในขนาดเดียวกันเพราะผลงานของคุณครูวันนี้คือไอศครีมเด็กๆมาทำไอศครีมพร้อมกับคุณครูนะคะ ชิ้นที่สองก็คือดินสอเด็กๆก็ต้องเตรียมดินสอเหมือนเดิมนะคะ อุปกรณ์ต่อไปคือสี เด็กๆเตรียมสีเรียบร้อยแล้วนะลูกเพราะฉะนั้นพร้อมที่จะทำชิ้นงานกับคุณครูชมพู่แล้วนะคะเด็กๆมาเริ่มทำชิ้นงานไปพร้อมกับคุณครูชมพู่กันเลยนะคะเหมือนเดิมนะคะเด็กๆวางฝาลงไปแล้วนำดินสอล้อมรอบวงกลมวงกลมที่หนึ่งนะคะ วงกลมที่สองนะคะ วงกลมที่สามนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาทำอักษรตำเดี่ยวมีทั้งหมดสิบวงอ่า สามแล้วนะลูก วงกลมที่สี่ วงกลมที่ห้า วงกลมที่หก วงกลมที่เจ็ด อ่าวงกลมที่แปดนะคะ วงกลมที่เก้า วงกลมที่สิบ เมื่อนักเรียนทำวงกลมครบแล้วเด็กๆก็ต้องเขียนตัวอักษรต่ำเดี่ยวลงไปให้ครบสิบตัวอ่ะนักเรียนพูดพร้อมกับคุณครูเลยนะลูกอักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมดสิบตัว งูก็คืององู ใหญ่ก็คือยอหญิง นอนก็คือนอหนู อยู่ก็คือยอยักษ์ ณก็คือนอเนน ริมก็คือรอเรือ วัดก็คือวอแหวน โมก็คือมอม้า ลิก็คือรอจุรา โลกก็คือรอลิง เด็กๆมาอ่านพร้อมคุณครูชมพู่กันเลยนะคะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลิ โลก อ่ะ เมื่อเด็กๆทำครบแล้วให้เด็กๆตกแต่งได้เลยนะคะ อ่ะ คุณครูจะเริ่มตกแต่งนะคะ ตกแต่งไอศกรีมของนักเรียนให้สวยงามนะคะ เด็กๆสามารถวาดภาพอื่นได้นะคะ ที่ไม่ใช่ไอศกรีมเหมือนกับคุณครูชมพู่นะคะ เด็กๆสร้างสรรค์ชิ้นงานได้เลยนะคะ ตามจินตนาการของนักเรียนเลยค่ะ เมื่อนักเรียนตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว เหมือนเดิม ก็คือระบายสีภาพลงไปเลยค่ะ เด็กๆทำชิ้นงานให้สนุกนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนำชิ้นงานและผลงานมาอวดให้คุณครูชมพู่ได้ชมบ้างนะคะ เด็กๆทุกคนทำชิ้นงานกันเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เมื่อเด็กๆทำชิ้นงานกันเสร็จแล้ว เด็กๆต้องทบทวนหลักการจำอักษรต่ำเดี่ยวให้ได้นะคะ อักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมดกี่ตัวลูก มีสิบตัว เด็กๆมาท่องพร้อมคุณครูชมพู่กันเลยค่ะ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลิ โลก อีกครั้งหนึ่งนะคะเด็กๆ งู ใหญ่ นอน อยู่ ณ ริม วัด โม ลิ โลก เมื่อเด็กๆท่องจำให้ขึ้นใจแล้ว และฝึกเขียนทบทวนกันด้วยนะคะ และเด็กๆจะมาพบกับคุณครูชมพู่ในคลิปต่อไปนะคะ วันนี้คุณครูชมพู่ขอลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ